สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะทุ่มหนึ่งแล้วอยากกินตำบักแอปเปิ้ลไหมมาเด้อผู้ใดอยากนำมาเด้อตำก็ตำใส่ปลาแดกคือหมูใครละบ่แค่นี้เลยน้ำก็น้ำอันอิหยังก็อิหยังก็ซีอิ๊วเอ้ยอิหยังก็เขาเอิ้นอิหยังก็เต้าเจี้ยว แล้วก็เจ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ถั่ว แล้วก็สิยำบักอันนี้ลงแล้วบัดนี้ อยากกินพี่น้องอยากกินเผ็ดๆจวดๆปากสินะมาเด้อผู้ใดอยากนำมาเด้อตับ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  You want to eat with me, Andy?
No.
Spicy.
No, thank you. I'm full now.
I don't know what I want to eat. I want eat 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 spicy little little bit, not so much.
I only, I only took uh, dog food.
โอเค ผัวก็กินนั่นอันขนมปังพี่น้องเมียก็อยากกินตำอันนี้บัดมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากนำมาเด้อมาเด้อจ้าพี่น้องขากินก็สิม่วนปากก็สิมีแฮงปากสินะโอ้คือหลายจะกินเบิดบ่ละบาดเนี่ยเพราะว่าป้าเป็นคนบ่ค่อยกินอันหลายไง โอ้ยจามโอ้ยจามพริก นี่พี่น้องขาตำบักหุ่งยายด้วยนี่โอ้ยตำแอปเปิลยายด้วยมาเด้อมาเด้อก็จะกินเผ็ดๆจังสินะลองซิมันกันแซ่บบ่อืมแซ่บแซ่บกินบักพริก โอ้ยเป็นตาแซ่บอยู่เด้อ กินบักพริกพี่น้อง อันนี้บักแตง อันนี้กินกับผักกาดอันกัดแก้วพี่น้องขา ผัวไปกินแล้ว วันนี้เจ้าของสิกินตัวบัดนี้เนาะ อืม ที่แรกว่าสิบ่กินข้าวนะ เอาไปเอามาก็อดบ่ได้บัดนะ แค่นี้แหละข้าวยกให้ลูกเบิดเพราะว่าเอาไว้เจ้าของก็บ่กินจังซี่นะ เอาไว้เออกินบ่เบิดจังซี่มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เผ็ดๆนัวๆซะล่ะ อืม ส้มๆหวานๆซะล่ะพี่น้อง <coughs> ตำแอปเปิลเขียว ป้าเกือบพอปีบ่เคยกินเผ็ด เพิ่งมากินอีกแล้ว ตำแอปเปิลพี่น้องตำแอปเปิล ปลาอันข้าวกับหุงใส่หม้อหม้อหม้อหนึ่งข้าวให้ก็หม้อหุงข้าว จ้าขอบคุณหลายๆพี่น้องค่ะ